ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้อง TikTok ของผมนะครับ เสือธนพลกราทนนะครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่ขอบคุณกับคำถามนะครับที่เข้ามาในห้องมากมายก่ายกองนะครับวันนี้ก็จะมาตอบใน EP 2 นะครับกับคำถามที่ หลายๆคำถามที่ถามมาก็จะตอบเป็นรวมๆก็แล้วกันนะครับขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางนะครับเพราะว่าภาษาอีสานบ้านผมนี่อย่างน้อยคนอีสานก็ฟังภาษากลางออกก็ขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับเดี๋ยวจะหาว่า ลืมภาษาอีสานบ้านเจ้าของนะครับ กับคำถามนะครับก็ตอบเป็นคำถามใน EP 2 นี้นะครับถามว่าผมทำงานอาชีพอะไรนะครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมีแฟนหรือยัง แล้วก็ส่วนสูงส่วนต่ำอายุเท่าไหร่เป็นคำถามที่ถามเข้ามามากนะครับก็จะขอตอบอย่างรวดเร็วนะครับรวมๆก็แล้วกันนะครับกับคำถามแรกนะครับก็ถามว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงลักษณะนี้ไม่ใช่ผู้หญิงแน่นอนเป็นผู้ชายนะครับผู้ชาย 1,000,000% ชอบผู้หญิงนะครับ แล้วก็คำถามที่2อายุเท่าไหร่อายุผมก็เลยหลัก4จะเข้าหลัก5หลัก5เข้าไปแล้วล่ะนะครับหลัก5เกินนะครับเกินนิดๆนะครับหลัก5ต้นๆก็แล้วกันนะครับนี่คือส่วนอายุแล้วก็ส่วนสูงก็160ขึ้นไปนะครับแล้วก็คำถามที่อยากรู้มากก็คือมีแฟนหรือยังครับก็อายุป่านนี้ก็คงไม่รอดแล้วล่ะครับ <laughs> นะครับอายุป่านนี้ก็คงไม่รอดแล้วล่ะครับไม่โสดแล้วนะครับกับคำถามต่อมาก็คือถามว่าทำงานอาชีพอะไร นะครับอาชีพของผมก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับเป็นอาชีพที่ เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับก็เป็นอาชีพที่ หลายๆคนไม่อยากจะทำนะครับแต่ก็มีหลายๆคนก็อยากจะทำเหมือนกันนะครับก็เป็นอาชีพ ที่ รักษาความปลอดภัยให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆนี่เป็นอาชีพที่ทำนะครับ ส่วนถามว่าผมเป็นคนที่ไหนผมเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยกำเนิดพ่อแม่ก็อยู่ที่อุบลราชธานีอำเภอเหล่าเสือโก้ก นะครับก็ขอบคุณครับคำถาม FC ที่ถาถมเข้ามา ใน TikTok นะครับวันนี้ก็ขอโอกาสมาทำคลิปตอบคำถาม นะครับก็คงจะไม่เป็นไรนะครับ ส่วน เพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสิ่งที่ ผมได้กับห้อง TikTok ก็คือได้เพื่อนได้มิตรภาพที่ดีนะครับนอกจากเราจะเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ แบ่งแยกชนชั้นวรรณะนะครับก็จะได้เพื่อนใหม่ นะครับมีเพื่อนใหม่มีได้มิตรภาพที่ดีนะครับพูดคุยปรึกษาหารือกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีโทรศัพท์อยู่ในมือเรามา สมัครเล่น TikTok กันสร้างรายได้เสริมให้กับตนเองก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ